สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี้ปาซิมกี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับคลิป Speed Build บ้านหลังใหม่ของปากี้ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ New หงอนใหม่นะคะ ที่เป็นเมืองที่พี่กี้สร้างในเมือง New Crest ในเกมนั่นเองนะคะ ยังไงก็อดใจรอกันสักครู่นะคะ ก็ใกล้ละค่ะที่จะได้ดูกันนะคะ ว่าชาวเมืองในหงอนใหม่เนี่ยจะมีความบันเทิงกันขนาดไหนนะคะสำหรับที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปากี้ก็ได้เล่นสำหรับ Challenge ครบ 24 ปีค่ะ 24 Y 24 นะคะ ของทาง Official ของซิมค่ะ พี่กี้ก็เล่นไปเล่นมาแล้วมันก็เกิดตัวซิมนะคะ ตัวละครซิมตัวใหม่ขึ้นมานะคะ เกิดเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมา ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนะคะสมาชิกใหม่ในเมืองหงอนใหม่ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีแพ็คใหม่ค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่งออกมานะคะ เป็น Stuff Pack ค่ะ นั่นก็คือ Crystal Creation นั่นเองนะคะ ก็มีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็คือการทำจิวเวลรี่ ก็เลยให้เป็นงานอดิเรกนะคะสำหรับตัวละครใหม่ที่จะมาอยู่ที่เมืองหงอนใหม่แห่งนี้นะคะ จะเป็นฝาแฝดค่ะ ซึ่งชื่อหัวปลีนะคะ แล้วก็น้องหยวกนั่นเองเป็นลูกของป้ากล้วยนะคะ สามารถย้อนดู stream นะคะสำหรับ challenge นี้ได้นะคะ ในช่องของปากี้นะ ก็สนุกสนานแล้วก็ทำสำเร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับขนาดพื้นที่นะคะคือ 20-15 ค่ะเล็กมากๆเลยนะคะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็น starter house ค่ะ ตามเนื้อเรื่องของทั้ง2ซิมนะคะ ที่จะมาอยู่ที่นี่ ก็จะแบบว่าย้าย universe มาค่ะ แล้วก็มาตั้งรกรากที่เมืองหงอนใหม่นะคะ สไตล์บ้านก็จะเป็นสไตล์ไทยค่ะ ข้างบนเป็นเรือนไม้ ข้างล่างเป็นแบบปูนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพี่กี้ก็ลองสร้างสรรค์ดูค่ะ โดยการเจาะบ่อลงไปข้างล่าง แล้วก็วางตัวบ้านลงไปนะคะ ของส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นของแบบโทมารังนะคะ หรือว่าภาคฟอเรนนั่นเองนะคะ มันก็จะมีความเป็น Southeast Asia อยู่นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนี่นะคะ พี่กี้ก็วางตัวกระเบื้องไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็หลังคาต่างๆ หรืออะไรแบบนี้ก็เป็นเพิงหมาแหงนนะคะ แบบนี้เรือนข้างหลังอันนี้นะคะ ก็จะถูกแยกออกมานะคะ ก็จะเป็นห้องทำงานเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ อารมณ์แบบนักเวทหน่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแยกออกมาเลยค่ะ ก็เป็นห้องน้ำไม้น่ากลัวน่ากลัวนะคะ ที่เราเคยเห็นกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพี่กี้ก็เนี่ยค่ะ ตกแต่งด้วย ขอบต่างๆของหลังคาแล้วก็เสาต่างๆเข้าไปนะคะ ก็ดูเป็นงานไม้แบบนี้เลยนะคะ ก็เริ่มตกแต่งส่วนด้านบนนะคะ ด้วยหน้าต่างต่างๆจากแพ็คฟอเรนค่ะ ก็ด้วยความที่ไวท์มันก็เป็น Southeast Asia นะคะ แน่นอนเลยเราจะต้องเลือกมาติดสำหรับบ้านไทยของเราแบบนี้นะคะ ก็พี่กี้ชอบที่มันเป็นบานหน้าต่างถูกผลักออกมาแบบนี้นะ มันเหมือนคนอยู่จริงๆเลยนะคะ แล้วก็พี่กี้ก็เริ่มแบบว่าทาสีข้างในนะคะ เก็บงานรายละเอียดข้างในกันต่อไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะพี่กี้ก็เริ่มมาทำห้องครัวค่ะท่านผู้ชม เคาน์เตอร์นะคะต่างๆเนี่ยก็เริ่มมาจากแพ็ค Horse Run ค่ะ เพราะว่ามันก็มีความเป็นงานไม้แล้วก็ลายไม้ชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุมโทนสีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าให้บ้านมันดูแบบ local แล้วก็เข้ากันนะคะ นี่นะคะพี่กี้ก็พยายามจะจัดสรรพื้นที่ต่างๆค่ะ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นแบบในส่วนของห้องครัวด้วย แล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็โต๊ะตัวนี้สวยมากเลยมาจากแพ็คใหม่นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าวางข้าววางของ โต๊ะเนี่ยมาจากฟลอเรนซ์ค่ะ คือมันแคบมากๆเลยนะ พี่กี้ก็พยายามที่จะแบบให้ นั่งได้แบบสัก2คนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะในส่วนของห้องครัวต่างๆนะคะ ก็วางข้าววางของกันไป คือของส่วนมากนะคะพี่กี้ก็พยายามจะแบบวนๆอยู่แค่นี้แหละค่ะงานไม้ต่างๆ มันน่าจะเป็น Florence Horse Run อะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้มันดูแบบว่าเรียบง่ายนะคะ เหมือนบ้านแบบว่าหลายๆคนอาจจะมีบ้านเป็นบ้านไม้แบบนี้อยู่ตามต่างจังหวัดหรือเป็นบ้านเกิดของตัวเองนะคะพี่กี้ก็เอา feel นั้นนะคะ อยู่สบายๆแบบว่าไม่ได้มีติดแอร์อะไรสมัยก่อนมันก็แบบยังไม่ร้อนเท่าทุกวันนี้นะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ก็แบบต้องติดแอร์กันแล้วใช่ไหมนะคะ บ้านไม้ก็จะเป็นแบบบ้านไม้แบบอย่างนั้นละค่ะพี่กี้ก็คิดภาพให้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ข้าวของนะคะในห้องครัวเนี่ยพี่กี้ก็ตั้งใจวางมากๆเลยนะก็ให้แบบว่ามีเรื่องราวนะคะต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ยของจากภาค Florence เนี่ยถ้าใครทำบ้านไทยนะคะรับรองค่ะก็เหมือนแน่นอนนะคะมีของหลายๆอย่างที่ทำให้เรานึกถึงแบบว่าบ้านแบบจริงๆเลยนะบ้านตามแบบว่าlocal หน่อยอะไรแบบนี้นะคะพี่กี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยค่ะใส่ cabinet เข้าไปค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของ Horse Run เหมือนกันนะคะเข้าเซตกันดีเนี่ยค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมุมกันนิดหน่อยนะคะ ย้ายมาที่โซนหน้าบ้านนะคะตอนแรกจะให้เป็นที่นั่งเล่นด้วยแต่ว่าพี่กี้ว่ามันแคบไปก็เลยเป็นหน้าบ้านเฉยๆเลยไว้เก็บข้าวเก็บของอะไรแบบนี้นะคะใส่ต้นไม้ตกแต่งเข้าไปต้องเป็นต้นกล้วยอย่างแน่นอนค่ะบ้านสวนกล้วยของเราอะนะคะแล้วก็ พี่กี้เนี่ยก็เห็นเทคนิคในการแขวนกรงนกมาค่ะท่านผู้ชมนะคะก็กรงนกเนี่ยมันก็จะมากับ Black Forest นะคะแล้วก็ใช้ไม้จากภาค Toddler นะคะติดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยต้นไม้นะคะ กระโดดข้ามมาที่นะคะห้องโซนข้างหลังบ้านของเรานะคะจะเป็นห้องทำงานค่ะที่มากับแพ็คใหม่เรามีงานอดิเรกใหม่นะคะเป็น skill ใหม่ก็คือ skill Gemology นะคะหรือว่าอัญมณีวิทยานะคะทำจิวเวลรี่อะไรแบบนี้นะคะก็ มันสวยมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นกับ gameplay มากๆเลยนะพี่กี้ก็เล่นช่วงนี้กำลังเล่นแบบว่าใน Steam อยู่นะคะยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะคะมันเป็น gameplay ที่สนุกมากเลยค่ะข้าวของก็สวยมากๆเลยนะคะพี่กี้ก็เอามาตกแต่งนะคะสำหรับห้องทำงานตรงนี้จะเป็นห้องทำงานนะคะแล้วก็อาจจะเห็นเมื่อกี้แวบๆนะว่าพี่กี้ใส่แบบว่าหม้อต้มแบบว่า นักเวทเข้าไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะเพราะพี่กี้ก็ตั้งใจจะให้แบบเป็นนักเวทด้วยนะคะเหมือนแบบว่าอารมณ์แบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใส่ในส่วนของโต๊ะ handiness เข้ามาด้วยนะเพราะว่ามันสำคัญสำหรับ gameplay ค่ะคือถ้าเราอัพถึงขั้น10เนี่ยเราจะสามารถเข้าไปหาแบบอัญมณีต่างๆแบบพวกคริสตัลพวก metal อย่างเงี้ยนะคะในพื้นที่ Forgotten Grotto ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะนั่นแหละค่ะก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยต้นไม้ต่างๆค่ะพี่กี้ว่ามันมีต้นไม้แล้วมันก็ดูแบบว่าสีมันก็ตัดกันสวยงามดีนะคะประมาณนี้ห้องทำงานของเราค่ะ ตกแต่งกันต่อไปนะคะ ในส่วนของห้องน้ำกุ๊กกุ๊กกูของเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะจะต้องเป็นห้องน้ำแบบยองๆนะคะ พี่กี้ก็ใส่ในส่วนของแบบว่าแพลตฟอร์มเข้าไปด้วยนะ ให้มันยก step ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกับถังน้ำและเก้าอี้นะคะพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามก็มันก็โทรมๆอะค่ะนิดนึงนิดนึงมันก็ได้ feeling นะคะพี่กี้ก็ชอบแบบใช้แบบการตกแต่งแบบนี้นะ แบบเอาของกระจุกกระจิกมาวางอะไรแบบเนี้ย ให้มันดูแบบว่าเหมือนถูกใช้งานจริงๆนะคะ แบบนี้มีโฟมล้างหน้าวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เลือกกระจกให้เป็นอันนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็เป็นไม้ๆนะเหมือนเป็นตู้ๆไว้เก็บข้าวเก็บของข้างหลังนี้ด้วยนะคะ ใส่แบบว่าผ้าขนหนูที่ดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเข้าไปนะ มันได้ feeling นะ แล้วก็กระโดดมาที่ด้านบนเลยค่ะชั้น2ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นบันไดขึ้นมา มันมีช่องตรงนี้ว่างๆอยู่พื้นที่ว่างๆพี่กี้ก็ เป็นที่ทำงานนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์วางไว้ตรงนี้ โต๊ะนี้ก็มาจากแพ็คใหม่นะคะพี่กี้ก็พยายามจะใช้แพ็คใหม่ให้เยอะที่สุดนะคะ แพ็คใหม่เนี่ยมันมาประมาณ32ชิ้นค่ะท่านผู้ชมจริงๆแล้วมันก็พอๆกับภาคคิดแพ็คเลยนะคะ แต่ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยพี่กี้ก็รู้สึกว่ามันสวยงามมากๆเลยคือพี่กี้ชอบงานไม้ค่ะแพ็คนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าชอบตกแต่งบ้านเป็นงานไม้เนี่ยพี่กี้ว่าสวอตสีต่างๆเนี่ยสามารถเข้ากันได้กับหลายๆแพ็คเลยค่ะหลายๆสไตล์เลย ห้องนอนอยู่กัน2คนค่ะก็เป็นฝาแฝดนะคะเลือกเตียงจาก Horse Run ค่ะเป็นงานไม้มุมแต่งตัวก็เป็นตู้จาก Florence แล้วก็ใส่ราวผ้าเข้าไปด้วยนะคะแบบนี้ สีก็คุมโทนเป็นไม้ๆค่ะมืดๆหน่อยนะโต๊ะหัวเตียงตัวนี้ตอนแรกนะเลือกตัวนี้แต่รู้สึกว่าใหญ่ไปค่ะก็เลยเลือกเป็นแบบนี่โต๊ะตัวนี้มันดูมีลิ้นชักด้วยค่ะเผื่อใส่ข้าวใส่ของแยกกันนะเป็นฝาแฝดก็ให้มันคล้ายๆกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตกแต่งส่วนต่างๆของห้องเข้าไปค่ะกระจกพรมนะคะแล้วก็ของกระจุกกระจิกค่ะแจกันตัวนี้สวยมากเลยนะคะสองคนนี้เขาเป็นผู้หญิงค่ะพี่กี้ก็เลยใส่เมคอัพต่างๆเข้าไปด้วยนะคะก็วางกันตรงนี้เลยน้ำหอม โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะก็วางของแบบเรียบง่ายค่ะไม่ได้แบบวางรกอะไรเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ใส่นาฬิกาเข้าไปด้วยนะคะแบบนี้ หัวเตียงตรงนี้นะคะพี่กี้ก็อยากทำแบบเป็นแท่นค่ะ <laughs> เป็นแท่นแบบว่าลองทำดูอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวนี้มันมาจาก Crystal Creation นะคะไอชั้นวางเนี่ยพี่กี้ก็ใส่เหมือนภาพบรรพบุรุษเข้าไปนะคะก็ดูสนุกดีนะคะเอาเทียนจากแพ็คแบบ Paranormal ใส่เข้าไปแล้วก็ดอกไม้ค่ะส่วนต่อมาค่ะตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยค่ะก็ตกแต่งโดยรวมเป็นต้นกล้วยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านสวนกล้วยนะคะด้วยตัวละครที่ป้ากี้เอามาอยู่เนี่ยนะก็มีความเกี่ยวข้องกับกล้วยนะคะพี่กี้ก็นี่เลยค่ะตกแต่งกันไปนะคะเดี๋ยวเราจะเห็นภาพ finish กันหลังจากนี้นะคะยังไงถ้าใครชอบบ้านหลังนี้นะคะก็ฝากติดตามในแกลเลอรี่ของปักกี้นะคะสามารถโหลดมาเล่นได้เลยค่ะบ้านหลังเล็กๆแบบนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ปักกี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆของปากี้นะ